ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เช้านี้ขอเสนอเอาเล่นยังไงฮอยลุนอีกเกมนะฮะผีเปลี่ยนเพราะใบแดงนะโดยดาราสมุสฮอยลุนกองหน้าของทางแมนยูเผยตรงไปตรงมานะว่าจุดสำคัญที่ทำให้เกมเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงก็คือจังหวะการโดนใบแดงในช่วงท้ายครึ่งแรกของมาคัสแรชฟอร์ดโดยปีศาจแดงที่เหลือเป็นแค่สิบคนบุกไปพ่ายโคเปนเฮเกนออกมาด้วยสกอร์ สามต่อสี่ ในศึกแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม เอ นัดที่สี่ เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาทำให้แมนยูมีเพียงแค่สามแต้มต้องลุ้นอย่างหนักนัดสุดท้องนัดสุดท้ายที่เหลืออยู่ในขณะนี้ แน่นอนนะว่าพวกเขาเนี่ยเราออกตัวได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะพวกเราคุมเกมจนกระทั่งมีใบแดงของทางมาคัสแรชฟอร์ดและนั่นเป็นจังหวะเปลี่ยนเกมอย่างชัดเจนผมออกที่ทำสองประตูที่กล่าวผ่าน ที อี เอ็น ที Sport นะฮะหลังจบเกมที่เดนมาร์กหากคุณไม่ได้พิจารณาที่จะรับผลกระทบและก็ผลการแข่งขันและโฟกัสไปที่ช่วง ยี่สิบ นาทีแรกพวกเราทำได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะการเล่นของพวกเรานั้นสะดุดไปเล็กน้อยพวกเราไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าจะเหลือคนน้อยกว่ามันทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นมีความมั่นใจผมรู้ว่าแฟนบอลสามารถช่วยผลักดันทีมได้มันกลายเป็นเรื่องที่ผลักดันพวกเขาเป็นอย่างมากเลยนะพวกเราทำได้ดีเป็นอย่างมากในช่วงต้นครึ่งหลังพวกเรานั้นเล่นกับบอลอย่างใจเย็นโชคไม่ดีที่พวกเรานั้นกลับออกมาโดยที่ไม่มีสักคะแนนเดียวในครั้งนี้งานผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมานกันครับเอาเรื่องยังไงเทนฮากตอบตรงใบแดงเปลี่ยนเกมชัดเจนนะ เอริกเทนฮากของเทรนเนอร์ของทางแมนยูเองนะฮะยอมรับแบบตรงไปตรงมาเลยนะว่าใบแดงในช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยได้ทำให้เกมที่ได้เปรียบของทีมนั้นเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงโดยปีศาจแดงที่เหลือเพียงแค่สิบคนนั้นบุกไปพ่ายโคเปนเฮเกนออกมาด้วยสกอร์ สามต่อสี่ ในศึกแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม เอ นัดที่สี่ เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาทำให้ทางแมนยูมีเพียงแค่สามแต้มต้องลุ้นอย่างหนักในสองนัดสุดท้ายที่เหลืออยู่คุณมีเวลาสักชั่วโมงไหมเพื่อจะฟังตนอธิบายทั้งหมดในครั้งนี้ก่อนอื่นเลยนะผมคิดว่าทีมเล่นได้ดีจนถึงตอนใบแดงของมาคัสแรชฟอร์ดใบแดงเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างไปเลยฉะนั้นมันก็เป็นเกมที่แตกต่างกันออกไป อี ที เอช ได้เผยกับทาง ที เอ็น ที Sport พวกเรานั้นเสียประตูไม่ควรจะนับด้วยซ้ำไปนะมันน่าผิดหวังไม่ใช่แค่คืนนี้พวกเราต้องรับมือกับการตัดสินใจที่เล่นงานกับพวกเราที่เกิดขึ้นในเกมอื่นๆด้วยนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ฤดูกาลยังอีกยาวไกลแค่จุดเปลี่ยนจุดเดียวมันก็จะกลับมาเข้าทางพวกเรากันอีกครั้งมันเป็นการตัดสินใจที่รุนแรงเป็นอย่างมากเขาจะเข้าไปเล่นบอลแถมตรวจสอบไปด้วยแล้วจากนั้นก็มีข้อขึ้นจอนะฮะผมคิดว่าผู้ตัดสินไม่แน่ใจด้วยซ้ำไปหลังจากพวกพักครึ่งแรกดีขึ้นกว่าเดิมแต่สองประตูไม่ควรจะถูกนับว่าเป็นประตูนะ ประตูแรกล้ำหน้าเหมือนจะเตะขวางทางอยู่ด้านหน้าโอนาน่าส่วนประตูที่สองคุณจะพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นกันแน่ผมเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่ดีในเกมนี้แต่ในช่วงท้ายพวกเรานั้นเสียสมาธิมันเป็นเรื่องยากในตอนที่คุณเล่นสิบคนเป็นเวลานานนั่นเป็นช่วงยี่สิบนาทีในช่วงต้นเกมดีที่สุดแล้วเท่าที่ผมจะเห็นจากทีมรวมไปถึงการคุมทีมในเกมช่วงสิบนาทีมันน่าผิดหวังเป็นอย่างมากพวกเราสู้กันอย่างหนักเล่นได้ดีเป็นอย่างมากนะแต่กลับไม่มีสักคะแนนเดียวมันอะไรกันวะเนี่ยนะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดก็คือผิดพลาดนะฮะเพราะฉะนั้นต้องสู้กันต่อไปแมนยูเรามาดูข่าวจอบมานกันครับเอาเล่นไงเบิร์บแนะแอนโทนีเล่นง่ายเลิกโชว์ทริคงี่เง่าจะได้ไหมโดยทางดิมิทาเบอร์บาตอฟบอกกับทางแอนโทนีให้ตัดเรื่องงี่เง่าออกไปอาทิเช่นการโชว์ลูกเล่นนะฮะและก็มุ่งหน้าเล่นฟุตบอลให้เรียบง่ายในขณะที่ปีค่าตัว ห้าสิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์กำลังดิ้นรนกับฟอร์มที่แมนยูในครั้งนี้นะโดยทางแอนโทนีเองยังไม่ได้มีส่วนร่วมกับประตูหรือแอสซิสต์เลยในช่วง สิบเอ็ด เกมของแมนยูในฤดูกาลนี้ขณะที่ลูกทีมของเอริกเทนฮากกำลังต้องการจะพลิกฟอร์มปัจจุบันดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ถูกเปลี่ยนตัวออกโดยที่ฟาคุนโดเปยิสตรีลงมาเล่นแทนในช่วงนาที หกสิบสาม ของเกมโดยทางแมนยูนั้นเอาชนะฟูแล่มไปต่อศูนย์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและดาวรุ่งอุรุกวัยก็เป็นคนจ่ายให้กับทางบรูโน่ เฟร์นันเดสทำประตูชัยเขาออกจากสนามไปพร้อมกับเสียงเชียร์ปะปนกับเสียงโห่ที่คาราเวนคอชเทนะเบอร์เบตอฟเองอดีตกองหน้าผีแดงได้บอกกับทางเบฟนะว่าเอริกเทนฮากชอบแอนโทนีทุกคนรู้เรื่องนี้ดีเพราะพวกเขาเคยร่วมงานกันที่อาแจ็คชัดเจนนะว่าเขามีจุดอ่อนของตนเองเพราะว่าโค้ชทุกคนก็เป็นแบบนั้นกับนักเตะบางคน โดยเทนฮากก็มอบความไว้วางใจให้แอนโทนีต้องรู้ว่าทุกครั้งที่เขาก้าวลงสนามเขาจะต้องพิสูจน์ความไว้วางใจของเทนฮากและก็แสดงท่าทีนะว่าใช่แล้วบอสคุณเชื่อใจผมได้เลยผมไม่ต้องการที่จะทำให้คุณหรือว่าทีมผิดหวังแต่ในตอนนี้มันยังไม่ work นะสำหรับทางแอนโทนีดังนั้นคำแนะนำของผมก็คือทำให้มันเรียบง่ายอย่าทำอะไรที่มันซับซ้อนจนเกินไปช่วงเวลาที่คุณเริ่มคิดว่าคุณเป็นโรนัลดินโญ่หรือซินดีนซีดานขณะที่คุณกำลังดิ้นรนในเกมคุณจะต้องลำบากมากยิ่งขึ้นไปอีกอย่าพยายามทำสิ่งที่งี่เง่าเช่นลูกเล่นที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อกับทีมในครั้งนี้นะนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะ เรามาดูข่าวจอมานกันครับ เอาเรื่องยังไงราสมุส ฮอยลุนสร้างสถิติอีกแล้วห้าประเด็นเด็ดแมนยูโดนโคเปนเฮเกนสับถอนงากอีกครั้ง โดยแมนยูนะครับประสบความสัมความปราชัยในเกมแชมเปี้ยนลีกอีกจนได้แม้เพิ่งจะกำชัยเป็นเกมแรกในเกมการดังกล่าวเมื่อสองสัปดาห์ก่อนแต่ก็บุกมาโดนโคเปนเฮเกนถอนแค้นด้วยสกอร์ สี่ต่อสาม ในเกมที่พาเกนสเตเดียมในวันพุธที่ผ่านมา จากการฟาดแข้งในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สี่ของกลุ่ม เอ ซึ่งทำให้ผีแดงนั้นแพ้ไปแล้วมากถึงสามจากทั้งหมดห้านัดแม้ว่าเกมนี้ทีมจากเมืองผู้ดีไม่เคยเล่นแย่เลยแต่เหมือนว่าสถานการณ์ไม่เป็นใจเขาทั้งที่อุตส่าห์บุกไปนำหน้าก่อนถึงสองเม็ดแต่ก็เหลือนักเตะสิบรายซึ่งความพ่ายแพ้ในเกมนี้ทำให้ทางเรด เดวิลนั้นรั้งอันดับบ๊วยของกลุ่มโดยอีกสองเกมสุดท้ายพวกเขาต้องเจองานหนักทั้งบุกไปเยือนกาลาตาสลายและก็ต้อนรับบาเยิร์นมิวนิกนะเริ่มอีกที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันเจ้าบ้านสลับโผตัวจริงสามรายนะโดยงานนี้ทางด้านของโคเปนเฮเกนจากฝูงลีกโคนมมีการเปลี่ยนโผตัวจริงสามรายจากเกมลีกนัดล่าสุดที่พวกเขาบุกไปพิชิตแรนเดอร์สี่ต่อสองโดยจำนวนนี้ออสการ์ฮอยรุนน้องชายของรัสมุสฮอยรุนก่อนหน้าทีมแมนยูก็หล่นไปรับบทบัวสำรองนะฮะตามคาดโดยทางเจโก้กอนซาเวสได้เสียบแทนสำหรับอีกสองรายทีมเจ้าถิ่นเลือกใช้งานวิกเตอร์คารักสันกับโมฮัมเหม็ดเอลยูนุซีก่อนหน้าอันเดรสคอนเนเรียนกับบรูนี่บราจีอย่างไรก็ตามยาคอฟนิสนะฮะ สุดเนี่ยจัดทัพสิบเอ็ดคนแรกชุดเดิมทั้งหมดจากนัดบุกไปแพ้ผีแดงอย่างฉิวเฉียดหนึ่งต่อศูนย์เมื่อช่วงสองสัปดาห์ก่อน ต่อมาข้อที่สองงานนี้ผียึดทีมในเกมชนะเจ้าสัวแล้วโดยแมนยูวางใจทีมชุดบุกไปชนะฟูแล่มต่อศูนย์ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อสัปดาห์โดยมีการปรับโผเป็นแค่จุดเดียวเท่านั้นโดยเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัชตัดสินใจส่งมาคาเรดฟอร์ดที่ฟิตสมบูรณ์แบบลงบู๊แทนอันโทนีปีกขวาทีมชาติบราซิลที่ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างเลวร้ายด้วยเหตุนี้เองราฟาเอลวารานจึงนั่งข้างสนามต่อไปเช่นเดียวกันเมสันเมาส์โซฟิยานอาฟาราบัชแล้วก็วิกเตอร์ ลินเดเลิฟที่หายป่วยกลับมานั่งในซุ้มม้านั่งสำรอง จะมาข้อที่สามนะผมฮอยรุนสร้างสถิตินะ เอาเรื่องยังไงนอกจากจะยิงประตูทีมเก่าได้แล้วรัสมุสฮอยลุนซึ่งถูกโฉลกกับถ้วยใบนี้ยังคงสร้างชื่อเป็นนักเตะเดนมาร์กรายแรกที่ยิงประตูจากทีมบ้านเกิดของตัวเองได้ในรายการแชมเปี้ยนลีกกันอีกด้วยและจากการเหมายิงสองเม็ดครึ่งแรกนะฮะทำให้สตาร์วัยยี่สิบปีรายนี้สอยตาข่ายในรายการนี้ของซีซั่นนี้เป็นเม็ดที่ห้าแล้วจากสี่เกมที่ส่งลงส่งผลให้เจ้าตัวนั้นคำเป้าในถ้วยใบนี้ได้ถึงหลักดังกล่าวไวที่สุดในบรรดาดาวเตะเรดเดวิลยิ่งไปกว่านั้นในวัยยี่สิบปี สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วันดาวยิงเดนส์กลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดของปีศาจแดงด้วยเช่นเดียวกันนะฮะโดยการทำได้สองประตูในเกมเยือนกันอีกด้วย ชมาข้อที่สี่แรดฟอร์ดดันดวงแตกแม้จะออกสตาร์ทได้ดีโดยนำห่างโคเปนเฮเกนถึงสองประตูแต่แมนยูโชคร้ายสุดขีดที่มาเสียแรดฟอร์ดในช่วงนาทีที่สิบสองเมื่อผู้ตัดสินเช็ค วี อาร์ แล้วไล่กองหน้าทีมชาติอังกฤษรายนี้ข้อหาย่ำเท้าใส่คู่แข่งนะ อันที่จริงแล้วจังหวะดังกล่าวแรดฟอร์ดไม่ได้มีเจตนาเล่นแรงนะฮะเนื่องจากเขาพลิกตัว ขวางการเข้าแย่งบอลตรงข้ามซึ่งบอลขาแข้งทุกรายในโลกใบนี้ก็ทำกันแบบนี้เป็นประจำแต่โชคร้ายที่ท่านเปามองว่าเป็นการเล่นที่อันตรายและเลือกจะแจกใบแดงให้กับสตาร์ทีมเยือนซึ่งซีซั่นนี้จัดว่าดวงตกสุดขีดเพราะนอกจากจะฝืดสุดฤทธิ์ยิงได้เพียงแค่เม็ดเดียวแล้วแถมยังมาได้ใบแดงชนิดที่ commentator หลายรายพากันเห็นอกเห็นใจอีกด้วยส่งผลให้ทีมเสียหายทั้งที่กำลังได้เปรียบนำสกอร์นำถึงสองประตูในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ นี่ก็เป็นการพูดถึงนะผมห้าประเด็นร้อนหลังเกมนะฮะที่แมนยูของเรานั้นทำเต็มที่ที่สุดแล้วแต่ก็ไม่สามารถต้านทานความโหดเหี้ยมของโคเปนเฮเกนที่มาเอาคืนได้นะฮะงานนี้ก็สู้กันต่อไปครับอย่าเพิ่งยอมแพ้นะแฟนๆแมนยู และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงชันครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ